สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้
นี่น้องก็เสียงเนาะ
ซี อี โอ เกียรติครับผมดูนู่นกำลังสิขึ้นไปเอามิมแล้วทำมิมเอามิมมือเปล่าครับพี่น้องเห็นไว้ตั้งมือว่านแล้วเดี๋ยวเขาจะมากินเอามิมสดๆกันครับเดี๋ยวมาสู่ทีมงานกินเนาะอีลาไทยไปเบิ้งมิมเพิ่งกำลังขึ้นไปแล้วนี่ เดี๋ยวไปแล้วครับไปแล้วโอ้แตกบึ้มหนูเลยวะ เอาย้อนลงมาย้อนลงมาว้าวเออเออ
พอดีไปดึงเอาป่ะนี่
เดี๋ยวเอายังไงล่ะ
ดึงงามันลงแล้วยันมันตกใส่น้ำ
ดึงงานี่ก่อนนี่งามันเอาถึงเนี่ย มันสั้นเดี๋ยวมันก็ไหลลงดอก
เออ
โอ้ปลาดุกรัสเซียกิน
เอาละจ้องเอาโดดเอาดึงเอามันได้
อยากเลี้ยงปลาดุกกินก็ได้มั้ง
เออตกแล้วนั่นตกแล้ว
นี่เอาไปนี่ไปนั่น
ดึงไปนั่นเลยบ้านี่ นั่นละไปต่อกันนั่นล่ะเออเบาเบาบ้านี่
มาแล้วยันลงเลย
ค่อยๆมันตกในน้ำ
เอา
โอ้ยยังเพิ่งไปเยอะ
ปล่อยเลยทั้ง
นั่นละหักไปเลยบ้านี่
เลยเขาดังไฟอยู่อ่ะ
มิมหนีเลยถึงไฟ
โอ้ มันกินหัวหน้ำมันนี่หลี
มันก็เอาเลี้ยงลูกมันนี่ลูก
โยปิดไว้อยู่นั่น
โอ้ อย่าปลาดุก
อืม
ชีวิต
เนี่ยผ้าเด้อ
นั่นเราเขาว่าไว้แต่มือว่าน
โอ้ ของหวานล้างอาหารนั่น
นิ่ง
เดี๋ยวเลยเป็นว่าลูกพี่
แมน
มามาซิมซิม
อยาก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 
เอามามามา พี่พี่
ของหวานล้างอาหารปูไม่ชอบดอกความ
โอ้ เออ
หยังซ่าบ่
บ่
ตัวมีต่อดอก
เจ้าดอกมันช่าง
โอ้บ่ออกวะ
นี่นี่ติดติดติดเมียดติดเมียดหน่อยนึงแล้วซอยเนี่ยหอมเลย
หักกันนะ
หมายถึงไอ้มิม
เออ
เออเดี๋ยวโอ้
ซอยซ่าหน่อยเนี่ย
ดูดูทำ
เอาตัวนี้เข้าปากจังหน่อยนี่
โอ้
ทำไมเขาอยู่แล้ว
อ้าขวาขางหนึ่งตัวเว้ย
เอาจานไว้ลูกพี่
ฮะ
เออ นี่ ต่างขวดเบียร์
โอ้ ปาดไก่ข้าวมึงเนี่ย <laughs> บ่ได้กินต่อหรอกพี่น้องเขา อื
เอากินกินนิ่มแล้วสิไปกินตวงเลย
ม เอามามา
เอาเอา
มาจิ้มหน่อยอืม
เอาว่าค่อยกินอันนี้ตัว
เออ
ของหวาน
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง บ่อธิบายเลยเพิ่นลูกพี่ไงกินไปแล้วบ่อธิบายรสชาติเลยวะ หอมบ่
บ่บ่ออกหวานแซ่บแห้ง
อืมว่าจนแหดคอ
อืม
หอมบ่มันเป็นหอมเกสรหยัง
อืม
ดอกไอ้ไอ้นี่บ่ ดอกไอ้เขาเอิ้นหยังก็
ดอกดอกยังบุ
ดอกสุยาง ดอกไอ้ที่เขาหาได้เป็นน้ำหวาน
ไม่เก็ต
ดอกพักปอด
มา เดี๋ยวเกียรซิมึงดิ
อืม
โอ้ยเร็วๆน้ำจิ้มแล้วออกมาแล้ว
หวาน
มาลองชิมดูคนขึ้นไปตัดตั้งแต่ โอ้ อื
อืม
ม
นี่ก็ไปกินก่อนด้วย
โจ้
น้ำมิมเดือนหาเลยเนี่ย
ฮะ
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้ยมาชิมนี่
น้ำมิมเดือนหาเลยเนี่ย
มาไม่ไม่นี่
พวกกับไว้ผมไม่
ฮะลองชิมเบิ้ง
โอ้ หวานจนแหบคอ
เออ
ไอ้ผู้ชายเนี่ย
เออ
อืม
ตากล้องบอกโอ้ยดูดิดูพี่ด่างมัน
เยี่ยมนะครับ
อยากแง่
เต็มเลยอ่ะ
เออ
มันแค่นี้
เนี่ย
ไอ้ด่างเต็มเลยเลยพี่น้องนี่ อันนี้คลิปนี้เราไม่ตัดเลยเนาะแบบเรียวๆเลยเนาะแบบว่าจ่าๆไปเลย
แม่ อืม
โอ้ นี่มันนี่ได้ด่างเลยลูกพี่เอ้ย
อืม
คนสุดท้ายได้เก็บตกเลยที่นี่
งั้นดูเลย
ไปย่างเอาไปย่าง
ย่างบ่
บ่ย่างก็กินสดเลย
กินสดเลยเนาะ
ย่างหอม
มาแซ่บๆพี่น้อง อือหือ
อืม บานนี่หลีวะ
โอ้ยดอกงิ้ว
มันผู้หลอก
อืม กินดอกงิ้วเลยนี่
โอ้ยทีมงานมาแล้วตั้งหมอตั้งยังมาแล้วบ่
โอ้ยดอกงิ้วดอกงิ้วเนี่ย
แหล่กับเมียมาแล้ว
ดอกงิ้วดอกงิ้ว
แนะนำ เอฟ ซี นะ
ไหน
นะ
ว่ากินเพิงแล้วเดี๋ยวจะไปกินเบียร์เด้อมันขม
บ้า มาเจอกับตัวเลยบ่
เดี๋ยวไปกินเบียร์เด้อมันขม
เจอกับตัวเออ อืมบอกใครกล่องไอ้เนี่ยมันนี่มันไม่แนมอย่างเดียวอื่นอย่างเดียวนี่ มันจะไม่ได้ตัดกันเลยตัดคือเก่า นี่พี่น้องหอมมากเลย ดูดิ อันนี้ก็เรียกว่าขี้เพิ่งนะครับขี้เพิ่งแม่ว่าลูกพี่ขี้เพิ่งเขาไปเห็นยังไงเนี่ย
กี่ม้วนเขาเป็นกี่ม้วน
ขี้ม้วนคือ
เอาไปเฮ็ดแบบสีเพิงสีแขวผู้เฒ่าตะกี้
อ๋อ
ขี้ม้วนก็เป็นอันนี้แหละมองเทิงมันไปเป็นขี้ม้วนเป็นเนื้อเสียวไว้ผู้เฒ่าไว้ไปสีแขว
อ๋อ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนวดเฮ็ดนวดสีแขว
อืม มันหอมเนาะ
หอม
มัน
มันเลย
อืม ไอ้ผู้ใดไม่ มาเดี๋ยวลองชิมลูกมันเบิ่งครับเต็มเลยด่างเต็มเลยพี่น้อง อือหือ
มา มาลงไหนนั่นนี่ทาง หักแล้ว
อืม โอ้มัน
โอ้
หวานมันมากเลย
มหาศาลเลย
มาสายเลยบอก อืม เดี๋ยว
ได้ว่าหมานี่
หลายเลยมามา
ครับ
โย
โอเคมันหยาดก้อย
มึงก็บ่ลงอาบน้ำ
เออเฮ็ดเอาไปเฮ็ดนั่นจับอยู่ในอัน
มามา
โอ้
พวกก่อนอีหยัง
เนี่ย ที่ไหนเนี่ย
ที่ไม่หยัง
มันบ่ใหญ่อยู่ซ้ำของที่แท้อะไรใหญ่สุด
อันไหน
ปะคอ
โอ้โหกูว่ากูเป็นพระเอกเนี่ย
เออต่อต่อออกไปตัว
บ่ซ้ำของมึงไม่ใหญ่สุด
บอกจริงที่ละ
เอาสักทีกันตัว
ยังกูมีเขียว
เออ เออคำโอเนี่ยดูน้ำหวานที่ฉ่ำๆเลยลูกพี่
เออไหลลงไปเลย
อืมเต็มข้างเลย
อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไหมเต็มข้างเลย เออเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปจับปลาต่อครับเพราะมีมันนี่เขาเบิ่งมาจากเมื่อวานแล้วลูกพี่เนาะ
แมนจะปลาต่อได้บ้าน
เออเดี๋ยวจะไปแข่งขันมีเกมแข่งขันจับปลาคอผู้ใดได้ปลาคอใหญ่กว่าหมู่คนนั้นชนะ
กินเขาแล้ว แม่มนี่น้ำกินเบิดเบิด
ไปพี่น้องทำเลยละขอบคุณครับ
นั่นเลยปลานิ่นนั่นแหละเอาปลานิ่นใหญ่นี่
ถ่ายถ่ายดังไว้ว่าพี่น้องหูว่าว่าหอยอย่างเหนียว
มึงมาเบิ่ง เอา หอยหยังเอานี่หอยหยังพี่น้อง
ถ่ายดังพี่น้องเมื่อเอา พี่น้องเบิ่งอยู่นี่หูว่าเป็นหอยอีหยังเอา
เอาเบิ่งไอ้ไก่สดๆกับนี่ยังมันอ้าปากเลยเออ
เออ ก็ฝากถามนะว่าเป็นหอยอีหยัง
มัน ขั้นหอยกาบกับพ่อแม่หอยกาบเนาะ
เออ
เอ้ยเอาหนักเท่าไหร่พี่น้องนี่
เอาผมว่าผมว่าหาขีดสี่มิล
สี่ขีด
ข่อยว่าสี่ขีดเครื่อง
เออ
อาสี่ขีดเครื่อง
เออ
สี่ขีดสอง
อ่ามีมีอีกวะ
อ่าสี่ขีดสอง
มีน้ำหนักเพิ่มวะ
ว่าไว้เฮ็ดแนวเด้อ
โอ้ยสามหน่วยก้อยไปนี่
เออกันละ อาท้ายน้ำหนักซื้อ
หายากเขียวบ่มีเฮาบ่กิน กูเนี่ยเบิ่งมันยัง
หอยใหญ่หอยใหญ่สิหาบ่มีแล้วล่ะ
เจ้า
คันได้หลายๆเนาะแกะ
พ่อได้ซ้ำนี่
เจ้ามากินทุกคอยกิน
แกะแกะคือหอยนางรมสดเนาะกินเนาะ
น้ำหนักตอนนี้มีเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ก็
สี่สองครับสี่สอง
สี่สองสี่สี่วะ
สี่สี่สี่เครื่อง
เอา สี่เครื่องผมเอาหาหาสาม
เออ
อันนี้หกเลยวะเอาไปใกล้เคียงสุดแล้ว
เอา บางนั้นหกเอี้ยวบ่บางนี้ห้าสาม
เออหาสาม
โอ้ ออกมาสิบเอ็ดในโล
เออตาย
เอา
เงินก็พาปาก สี่สาม
แม่งนี่บักโลเครื่องเลยวะ
มือกู
เอาบ่
เออเฮึบเฮึบ เฮึบปล่อยเด้อปล่อยเด้อ
เออ หก
หกขีดสอง
หกขีด
ปา
บาดวนวนวนคนถืออ่ะ
ด โอ้
โอ้จังนี่ดีวะ
ไอ้ยา
แม่งหกขีดนี่ดีวะ
แล้วแล้วเก่งทุกเรื่องเก่งทุกเรื่อง
เก่งนี่ดีวะ
เก่งทุกเรื่อง
หกขีดวะ
บ่เก่งเรื่องเดียว ปาด
บาดแสดงว่าคนจับหอยดูเนี่ย
หกขีดเครื่อง
แบบว่าเนี่ยด้วยตาเปล่ากับหูนี่แม่
ปาดเท่าไหร่ว่ามันสี่ขีดกวนหกขีดเครื่อง
บัดนี้นี่มาล่อนี่เบิ่งเฮ็ดเฮ็ดมาล่อเอาไปย่างมันมันสิเหลือ
บ่บ่บ่ต้อง
โอ้ยมันจะยาก
อย่าย่างเถอะ
เอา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 
นี่
เอาว่าแม่
เอาเอา
ก็คือยังอาราธนาศีลนั่นแหละ
เออ
เออ
ตาย
อภินาธนาศีลิสนิจังพุทธาปจาชิโนจิตตาโลธรรมาวาจันติอายุวันโน
บวชสองมือนึงเนาะเป็นบ้าบ่
พระลาง
สุขัง พลัง
โอ้
อันนี้เฮ็ดหยังนี่เอาไว้
เท่แล้วอะ
ก้อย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 
ปงสังปง
ชิมบ่
เนี่ย
ปงสังขาร
ก้อย
เดี๋ยวก็ต้มมา
อ๋อ
หมดแดงเนี่ยใส่หมดแดงแท่นแท่นบักนาวเออมีตัวมดแดง
โอ้ยก้อยมดแดงแซ่บเลย เมนูนี่ขาดบ่ได้เด้เฮาออกปลาเฮาต้องมีเด้เมนูบ้านๆเฮา
สมๆ คัน
ย่านนี้มา
โอ้นี่ไอ้สูตรนี่กินได้
คันมาสูบ
บ่บ่นี่ดอก
เลยนี่
คันมาสูบปลานี่ขาดบ่ได้เด้ก้อยปลาเนี่ยต้องต้อง
คนเนี้ย เออ
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรข้าวเหนียวต้องหงายทั้งสี่เด้
จังซี่อ่ะ คันมันขาดบ่ได้เออ
เออแบบไรวะอันนี้เรากินยังไงทีนี้
ข้าวเหนียวต้องหงายทั้งสี่มันเป็นสูตร
โอ้
กินได้
ฮะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
มันยังกินได้
ขอขอซิมมึงก่อนเด้อนี่
อาจัดตัว
สมๆล้ำๆไข่มดแดงมึงเด้อ
โอ้คุยเลยบ่เนาะ
แดงบ่พ่อกูหาหมดเทียบแล้ว
ผักเศร้าหลังผักเศร้าหลังว่ามีตัวนี้
อืม
ตามน้ำซาลำเนี้ย
จังหือเลย
น้ำเก๊กฮวยเย็น
ข้าวข้าว
เก็บไว้เย็นๆแม่น
ข้าวข้าวข้าว
<laughs> ข้าวอีหลี
เรือไปเขียวเนี่ยคนสิกินข้าวว่าแซ่บ
อืม
ปาดกูได้ควายนี่คือแซ่บแท้ โหดอีหลีวะ ฝีมือบ่ตกเลย
โอ้ยขากขากเลยนี่
เชฟยังเชฟยังเชฟ เชฟยังบ่เฮ็ด
บ่ได้กินมาหลายปีแล้ว
โง่แม่นปะนี่แหละไอ้เจียวมากนี่
แม่น โอ้ยตั้งแต่แต่งแต่ตั้งแต่ปีใหม่งานพุ่น
กินหนูอ่ะ
เออกินขวหนูขวหนูนี่แล้วก็มานี่เลยขวหนูมาพอกันงานบวชกับอาหาร
อืม
ไอ้นี่เนาะอาหาร
แม่น
มาตรฐานเขา
อืม
นี่จริงๆเขาต้องมักจังซี่เขาต้อง
สุดยอดแล้ว
พัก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 
จังซี่
บักบ่
ๆแถวนั้นจะเป็นตั้ง
มีนี่มีหอดปีกล้วยสุดยอดเลย
น่า
พูดพูด
บ่แม่นลี่หน้าจังเด้อ
แพ้วกินกับนี่อร่อยเลย
ได้ดูโอยเอ้ยวิ่งอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ว่า
โอ้ยวันพญานาค
ตัวนี้มันออกมา
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีส่วนเรา
โอ้ยเดี๋ยวผมเองผมเองผมเอง
เลยตนเพิ่นเลยตนเพิ่นโอ้ย
สอนหางนะสอนหางมันถอยหลัง
เออมันถอยหลังตัวมูนี่ ขอเชิญ
ไอ้เหี้ยเรียกเป็นว่ะ
เอาเนี่ยเอาบุกไปน้ำเนี่ย ไปน้ำไปล้างน้ำออกไปใส่มัน ปิดดีๆนะมันออกเดี๋ยวมันออกแค่แต่ปิดไปไหลมันออกได้ดิ
ปลาไหลพี่น้อง ใหญ่ๆปลาไหลใหญ่